Despot's Game ถ้าแปลตามตัวก็คือเกมของทรราชเกมของจอมเผด็จการ ที่วิดีโอนี้ผมเลือกเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองไปโหลดเล่นกันนะครับ เนื่องจากตัว demo นั้นสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีๆจากระบบ Steam เลยนั่นเองถ้าว่าตัวเกมนั้นมีระบบการเล่นเป็นยังไงวิดีโอนี้เดี๋ยว Moof มาสรุปให้ฟังกันครับ Despot's Game จะให้เรารับบทเป็นเหมือนผู้ออกคำสั่งแก่นักรบร่างสีชมพูเหล่านี้โดยอ้างว่าพวกเขาคือฮีโร่ผู้ที่ถูกเลือกให้มาปกป้องโลกทว่าแท้จริงตัวเราก็เปิดเผยเองว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เนื่องจากกลุ่มทหารเหล่านี้เป็นเพียงแค่หมากที่จะต้องตายใน dungeon tunnel แห่งนี้ไม่ช้าก็เร็ว เรื่องราวคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้มาว่ากันถึงระบบการเล่นกันบ้างนะครับ Despot's Game เป็นเกมที่ผสมผสานทั้งเกมวางแผน Tactical มีส่วนผสมของความเป็น อาร์ พี จี แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือ ROGUELIKE แหมนี่ขนาดผมเลือกจาก trailer แล้วนะว่ามันคงเป็น อาร์ ที เอส ไม่น่าจะมีองค์ประกอบของ ROGUELIKE แต่สุดท้ายก็โดนจนได้คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแนวทางการเล่นแต่ละอย่างที่บอกมันมารวมกันใน Despot's Game ได้ยังไง เดี๋ยวมาลองฟังวิธีการเล่นกับประสบการณ์ที่ผมได้ดูครับ เริ่มเกมมาคุณผู้ชมจะมีทหารให้ใช้ ห้า คนกับระบบ shop ที่จะ random มาพร้อมกับไอเทมต่างๆ ทั้งไอเทมอาวุธโจมตีระยะประชิด อาวุธแบบยิงไกล หรือว่าอาวุธสายเวทมนต์ โดยเกี่ยวกับอาวุธเหล่านี้ก็จะมีตั้งแต่ดาบธรรมดาไปจนถึง lightsaber ธนูไปจนถึงปืนลำแสงอะไรทำนองนั้นกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเกมได้ใส่แรงบันดาลใจอาวุธจากเกมอื่นๆ รวมทั้งหนังดังๆเข้ามาให้เราได้ใช้เลยครับ ทีนี้เมื่อเลือกอาวุธได้แล้วเราก็กดซื้อ จากนั้นก็ลากไปวางไว้กับ unit ทหาร ก็จะทำให้ตัวละครนั้นๆเปลี่ยนอาชีพไปตามไอเทมที่เราสวมใส่ให้ นอกจากนั้นใน shop จะมีไอเทมสาย support ด้วยนะครับ เช่นเปลปฐมพยาบาล และก็พวกชุดเติมเลือดต่างๆ ที่จะทำให้ทหารคนนั้นของเรากลายเป็นหน่วยรักษาให้กับทหารในหน่วยได้ด้วยเช่นกัน จากนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราก็กดเลือกประตูที่อยู่ในมุมของแผนที่เพื่อเข้าไปยังโซนใหม่ ซึ่งพื้นที่ที่ไม่เคยเข้าไปมาก่อนนะครับจะมีศัตรูรออยู่เสมอ ณ ตรงนี้ก่อนเริ่มสู้ผู้เล่นจะสามารถเลือกปรับ position ของ unit ได้เพื่อให้ตรงตามกลยุทธ์ของตัวเอง โดยเมื่อพร้อมแล้วก็ให้เรากด fight การปะทะกันจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยถ้าเรากำจัดศัตรูได้หมดตัว unit ที่ยังไม่ตายจะได้ค่าประสบการณ์ EXP เพื่อเพิ่มเลเวล ส่งผลทำให้พวกเขาโจมตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นอะไรทำนองนี้ นอกจากนั้นชัยชนะยังส่งผลให้เราเข้าถึงของรางวัลในพื้นที่โซนนั้นได้ด้วยนะครับ เช่นเงินที่เอาไปซื้อไอเทมต่างๆ ระบบ Random Skill ที่จะทำให้หน่วยทหารทั้งหมดของเราเก่งขึ้นที่เรียกระบบนี้ว่า Mutation และการเข้าถึง shop ที่จะมีอาวุธใหม่ๆให้เลือกซื้อ วิธีการผ่านด่านเราจะต้องดูจากมุมซ้ายบนที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ อันนี้คือแผนที่ที่แบ่งออกเป็นบล็อกเอาไว้ คุณผู้ชมสามารถกดขยายขนาดเพื่อดูได้ว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่รวม และหนึ่งในบล็อกเหล่านี้จะพาเราไปยังท่อนำส่งที่จะพาเราไปยังด่านต่อไปได้ทว่าก่อนจะเจอผู้เล่นจะต้องเอาชนะบอสของด่านนั้นๆให้ได้ซะก่อน เอาละครับนี่คือระบบเกมคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่สำคัญต่อการเล่นอยู่ด้วยเรื่องแรกที่ผมขอขยายความให้ฟังก็คือระบบอาหารให้คุณผู้ชมลองสังเกตรูปเบอร์เกอร์ที่อยู่ด้านบนครับอันนี้จะเป็นเกจความหิวที่จะลดลงเรื่อยๆเมื่อเราเดินทางอีกทั้งเกจความต้องการอาหารจะเพิ่มเป็นตัวเลขที่มากขึ้นเมื่อเรามีคนในหน่วยรบเยอะๆนั่นทำให้การบริหารทรัพยากรอาหารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผู้เล่นต้องคำนึงเพราะว่าถ้า unit ของเราหิวผลกระทบอย่างแรกก็คือการโจมตีจะเบาลงครับสองก็คือเมื่อเกจความหิวหยุดอยู่ที่สีแดงเราจะไม่สามารถเคลื่อนพลไปจากตรงนั้นได้อีกทีนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วอาหารล่ะจะหาได้จากที่ไหนวิธีการแรกง่ายมากนะครับก็คือการสำรวจแผนที่เอาชนะศัตรูในบล็อกนั้นแล้วก็มาลุ้นให้เป็น food shop ผมแนะนำว่าถ้าเจอก็ให้กดซื้อตุนของเอาไว้เลยเพราะว่าถ้าเราเดินวนกลับมาซื้อใหม่ในภายหลังก็ต้องเสียค่าความหิวไปอีกส่วนวิธีการหาอาหารแบบที่สองก็คือการยอมสละ unit ทหารโดยการเลือกที่ unit นั้นๆแล้วคลิกขวาให้เขาเดินตรงไปยังพื้นที่ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ได้เลยครับเราก็จะได้อาหารกลับมาแต่ว่าจะพอกับคนที่มีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตอนนั้นว่าคุณผู้ชมมีกองทัพที่ขนาดใหญ่แค่ไหน ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องอาวุธนะครับเพราะเมื่อ unit นั้นตายในการต่อสู้หรือว่าถูกส่งไปเป็นอาหารอาวุธที่ซื้อมาจะถูกเก็บเข้าคลังเพื่อรอให้เราซื้อ unit ใหม่มาเพิ่มแล้วจากนั้นก็ค่อยติดตั้งไอเทมเหล่านี้เข้าไปใหม่แทนแต่ว่าผมดอกจานเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเลเวลของทหารจะต้องเริ่มฟาร์มใหม่นั่นเอง ต่อไประบบจุดเด่นอันที่สองก็คือระบบสกิลพิเศษ unit ที่สวมใส่ไอเทมจะมีสกิลพื้นฐานกับสกิลพิเศษที่จะปลดล็อกเมื่อเงื่อนไขครบยกตัวอย่างสกิล Call of Cthulhu ที่เกมเขียนระบุว่ามันคือสกิลเรียกหน่วยปีศาจขึ้นมาเมื่อเริ่มต่อสู้โดย unit ลัทธิสามคนจะปล่อยพลังออกมาพร้อมกันซึ่งการจะ activate สกิลนี้เราจะต้องมีทหารที่เป็นสายเวทมนต์แบบนี้สองคนขึ้นไปแล้วก็จะต้องใช้ไอเทมที่ไม่เหมือนกันด้วยฉะนั้นนอกจากการต่อสู้กับ unit ศัตรูแล้วนะครับการพัฒนาหน่วยรบของเราให้เก่งขึ้นไม่ได้มีแค่จำนวนที่เยอะแค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าการเลือกซื้อไอเทมมาเสริมทัพถ้าเราดูให้มันสอดคล้องกับสกิลเหล่านี้ด้วยก็จะทำให้ทหารของเราทรงพลังและก็พิเศษขึ้นไปอีก ระบบที่สามก็คือระบบ Mutation อย่างที่บอกไปนะครับว่าระบบนี้เป็นเหมือน Passive Skill ที่จะอัพหรือว่าเพิ่มให้เราในกรณีต่างๆทั้งการผ่านไปสู่ด่านใหม่การเลือกอัพด้วย Skill Point หรือว่าแม้แต่การได้มาจากการทำ quest เสริมยกตัวอย่าง quest อันนี้ผมเจอตอนเข้าไปยังแผนที่อันที่สองครับมันจะมีตัวละครคนหนึ่งที่ทดลองเรื่องซอมบี้ซึ่งเราจะต้องหาซอมบี้มาให้เขาโดยเมื่อทำสำเร็จหมอนี่จะให้เราเลือกว่าจะเอารางวัลเป็นเงินหรือว่าความรู้แทนโดยถ้าเราเลือกความรู้มันก็คือการได้ skill Mutation มาเพิ่มให้กับหน่วยรบของเรานั่นเองครับและนี่ก็คือระบบการเล่นที่เป็นจุดเด่นทั้งหมดที่ผมอยากจะเล่าขยายความให้คุณผู้ชมนะครับทีนี้ก่อนจะไปถึง part สรุปวิดีโอของ The Moof สนับสนุนโดย Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะครับ Despot's Game เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วชอบนะครับ มันสนุกตรงที่เราได้พัฒนากองทัพของเราด้วยการค้นพบอาวุธใหม่ๆ กับการต่อสู้กับศัตรูที่ยากขึ้นเรื่อยๆทว่าด้วยความที่เกมมันเป็น roguelite เวลาที่เราแพ้ผู้เล่นก็จะต้องย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ด่านแรก ตั้งแต่การฟาร์มอาวุธ ฟาร์ม mutation ฉะนั้นผมจึงมองว่าเกมนี้น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง อยากเล่นแล้วก็จบในตอนโดยที่ไม่ได้ซีเรียสกับการที่จะต้องชนะเกมไปตลอด แต่ขอแค่สนุกกับการได้พัฒนา unit ของเราให้ไปได้ไกลที่สุดนั่นเอง นอกจากนั้นต้องบอกว่าตัวเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เวอร์ชันเต็มอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆให้เราได้เล่นมากกว่านี้ ใครที่ชอบก็กด wishlist เอาไว้นะ ตอนเกมวางจำหน่ายจะได้ไม่พลาดแล้วก็ไม่ลืมไปซะก่อน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วล่ะครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ